สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปลงหอใต้ดินเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่ 24 แล้วนะ นี่อันดับผมก็อยู่ 813 นะครับ ก็คือถ้าเกิดมันจบซีซั่นนะครับ ในอีก 7 วันก็จะได้ดาวตามนี้นะครับ มาดูชั้นของวันนี้กันเลย นี่ผมจัดตัวไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อแบบไม่ให้เสียเวลาเหมือนคลิปก่อนๆ ก็เป็นหน้า 4 หลัง 1 นะครับ ก็หลังเป็น Junqko ครับ ข้างหน้าก็ริน อีวาน แล้วก็คาม่าหมิงหมิงครับ รินเนี่ยก็เอามา boost damage ให้ตัวเวทนะครับ ส่วนอีวานก็เป็นเงื่อนไขของหอชั้นนี้ครับ เอามาเพิ่ม def ให้ทีมนะครับ ส่วนคาม่าเนี่ยเพิ่ม damage ให้ฮีโร่แถวหน้าครับ เพราะว่ามันทับกับลิงนะครับ ส่วนหมิงหมิงนี่ก็เอามาเพิ่มบล็อกครับผม ก็มี 2 wave เหมือนเดิมนะ monster ก็ทั่วๆไปครับที่เราเจอตาม map แต่ว่า status ของมันจะค่อนข้างสูงนะครับ ดู damage ครับเกือบ 30,000 ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็ต้องมีเนี่ยครับ ในทีม 1 ตัวแล้วก็ต้องรอดชีวิต 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ไม่รู้จะผ่านไหมก็เดี๋ยวเอา passive อย่างนี้นะครับ หน้าแรกครับ หน้า 2 แล้วก็หน้า 3 ครับ โอเค ไปลุยกันเลยขออ่าน skill แป๊บนึงนะครับ ไม่เคยใช้เลยคาม่าโอเคครับ มาถึงเร่ง turn ไปก่อนเลยครับ บอดไป 2 ตัวแล้วครับผม โอเคครับ โอ้โห ถึกมากครับ ลิงผมจะเป่าแล้วครับ เป่าแล้วครับ เป่า 3 เป่านะครับ ไม่เข้านะครับผม จะรอดไหมเนี่ยชั้นนี้ โอ้โห มันไม่ติดนะครับ โอเค stun ครับผม ติดไหม ผมไม่ติด stun ด้วยนะครับ ลองใช้ skill นี้หมิงหมิงนะครับ จะแรงตามเลือดด้วยนะครับ งานยากเหมือนกันครับ อีวานผมจะตายนะครับ เพราะว่า อีวานผมเนี่ยใส่แค่เกราะครับ โอเค ตาบอดนะครับผม ถึกมากๆครับชั้นนี้ มิดเถอะ โอ้โห อีวานผมจะตายแล้วครับ ตีเป้าคี100% เอาลินไว้หลังจะดีกว่าไหม โอเคครับ 2 ตัวนะครับผม พลาดนะครับ โอเค เก็บไป2นะครับผม มิงเปาครับ อีวานคงตายนะครับ ไม่น่ารอด โอ้อีวานล่วงแล้วครับ หลินก็จะตายนะครับผม ชั้นนี้ค่อนข้างยากครับ หลินตายครับผม
Are you really weaker than me?
แย่นะครับผม มันถึกมากๆครับผม จะผ่านไหมเนี่ย แต่ผมว่าไม่น่าได้9ดาวนะครับ ผมคิดว่ามันจะติดสถานะครับ ยังไงดีครับเนี่ย ผมกลัวเตียวเซียนมากๆครับ เพราะว่ามันมีฮิวครับผม จิบหมิงหมิงตายแล้วครับ
Are you ready? Here.
ตอนนี้วิกฤตแล้วนะครับ
Now, go on.
โอ้โห จะเอาอะไรไปชนะนะครับเนี่ย คาม่าตายแล้วครับ เหลือตัวเดียวครับผม ไม่น่าจะไหวนะครับเนี่ย
Are you ready? Here.
อือหือ ถึกมากๆครับ ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแก้แค้นใหม่นะครับ มันค่อนข้างจะถึกนะครับ นี่ ในที่สุดผมก็ได้ค้างคืนที่ชั้นนี้นะครับวันนี้ นี่ครับ สรุปก็แพ้นะครับ ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะครับ โอ้โห ปล่อยได้เลยครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม ก็แพ้นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ดูดิครับเลือดแต่ละตัว 45,000 ครับผม ก็ตัวเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงใช้ตัวได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะผ่านไหม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชม